ก็ถือโอกาสสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง natam ฟิชชิ่งตลอดจนนานาเพื่อนๆที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับผมก็ไม่มีธุระไปตกปลาที่ไหนครับผม ก็เลยอยากจะมาแชร์ เหยื่อให้เพื่อนๆนานาได้รับชมกันครับเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ รำบ่มน้ำกล้วยดองครับผม ก็มีคอมเมนต์มาสอบถามกันเยอะครับผมในช่องฟ้าช่องดำแล้วก็ในช่อง YouTube natam ฟิชชิ่งก็จะมาทำไว้ในคลิปนี้เลยครับ ก็เป็นรำบ่มน้ำกล้วยดองครับผมสำหรับนานาท่านไหนที่มีน้ำหมักน้ำดองก็สามารถทำตามนี้ได้เลยครับผมก็สามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยครับสำหรับสูตรนี้ มีทำคล้ายๆกันครับน้ำหมักพวกน้ำกล้วยดองพวกน้ำขนุน หรือว่าน้ำหมักผลไม้รวมอะไรต่างๆที่มีน้ำหมักก็สามารถทำตามนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับก็เรามาดูส่วนผสมกันนิดนึงครับผมหลักๆเลยเราก็จะเป็นรำครับ ส่วนผสมหลักๆเราก็จะเป็นรำครับเพื่อนๆครับนี่ เป็นรำละเอียดครับ ถังนี้ก็จะประมาณห้ากิโลครับ นี่ครับส่วนผสมโดยหลักๆของเรา แล้วก็นี่ครับ พระเอกของเราก็จะเป็นน้ำกล้วยดองครับผมนี่หมักไว้ได้หลายเดือนแล้วครับเทออกมาจากขวดโหลครับผม ขวดนี้ก็สามารถทำเป็นเหยื่อได้ หลายถังหลายกิโลเลยครับ ส่วนผสม แยมโลสองถุงครับผมแล้วก็ กะทิอบแห้งครับผมเป็นกากมะพร้าวส่วนผสมเราก็มีแค่นี้ครับ สามสี่อย่างครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับส่วนผสมของเราน้ำกล้วยดองครับผม แยมโลสองถุงครับ นี่ครับผมแยมโลสองถุง ก็จะเป็นมะพร้าวอบแห้งครับ เป็นลำละเอียดเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง ผสมแยมโลกับรำให้มันเข้ากันก่อนครับ แยมโลสองถุง นี่ครับ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนครับเพื่อนๆครับ ค่อยๆนวดครับทำไป ให้มัน เข้ากันดีเลยครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตผสมสองอย่างให้เข้ากันก่อนครับแล้วเรามาดูตอนวิธีที่ เราผสมเสร็จครับเข้ากันดีนะครับแล้วส่วน อันดับต่อไปเราก็จะใส่ น้ำกล้วยดองนะครับ แล้วก็จะใส่ไปประมาณ สองถึงสามแก้วครับ นี่ครับ เทราดเลยครับ คลุกเคล้าครับ ทำเป็นรำบ่มครับ รำบ่มเก็บไว้ในถัง ได้หลายเดือนครับสูตรนี้ กลิ่นก็จะออกเป็นกลิ่นกล้วยครับ เติมลงไปอีกครับ หอมมากครับ อันนี้เป็นกล้วยล้วนๆครับน้ำหมักขวดนี้ ก็โอเคครับแล้วเราผมขออนุญาตคลุกเคล้าส่วนผสมสองสามอย่างนี้เข้ากันแล้วเรามาดูตอนที่ ส่วนผสมเข้ากันดีสีมันก็จะออกต่างจาก ก่อนหน้านี้ครับผมสีก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนวลๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วครับนี่ นี่ครับ สีก็จะออก เหลืองนวลๆครับผมถ้าดูใกล้ๆนี่มันจะ กล้องมันจะโฟกัสเป็นสีขาวครับผมแต่ถ้าดูในระยะนี้มันก็จะออกเป็นสีเหลืองๆครับ ก็ผมก็จะใส่เครื่องปั่นครับเพื่อนๆครับนี่ ก็จะไวหน่อยครับ นี่ครับ ละเอียดเนียนนุ่มครับ นี่ครับ กากมะพร้าวครับ กากมะพร้าวอบแห้งครับผม เพิ่มความนวลให้เหยื่อของเราครับ ใส่ไปประมาณสัก หนึ่งส่วนสามครับผม คลุกเคล้าเลยครับ ภาชนะเราก็จะเล็กไปนิดหนึ่งครับเพื่อนๆครับ หอมครับหอมนวลๆนี่ครับใส่กากมะพร้าวลงไปก็จะ นี่ครับเพื่อให้มันเหยื่อของเราแตกตัวง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มความ นวล กลิ่นนวลให้กับเหยื่อของเราครับ ต่อไปเราก็จะบรรจุใส่ถุงใส่ภาชนะ เก็บไว้ในถังครับผม
ใครสั่งเหยื่อ
ทำไว้ ครับ บรรจุใส่ถุง เก็บไว้ในภาชนะครับผม ไล่อากาศออกให้หมดครับเพื่อนๆครับ ห้ามให้อากาศเข้าครับ อากาศข้างในแล้วก็ไล่ออกครับ เรียบร้อยครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมรำบ่มน้ำกล้วยดองของเราสูตรนี้ก็เป็นสูตร ตกปลาหมายธรรมชาติครับส่วนมากก็เน้นไปที่ปลานิลครับผมปลานิลปลาตะเพียนครับก็ นานาท่านไหนถ้าอยากจะตกปลายี่สกพวกปลาจีนก็สามารถ ไอผสมกับขนมปังได้ครับขนมปังป่นขนมปังขาวเรานี่แหละครับ หมักให้มันมีกลิ่นเปรี้ยวๆครับผมก็ ที่ผมไม่ใส่ขนมปังเพราะว่า มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวครับเพื่อนๆครับก็ ถ้า อยากจะหมักตกปลายี่สกก็สามารถใส่ขนมปังเข้าไปได้ครับผมเพิ่มความเปรี้ยวให้เหยื่อของเรา ก็นานาท่านไหนที่อยากจะ ไปตกหมายธรรมชาติหรือว่าหมายปลาบ่อก็สามารถที่จะผสมเป็นหัวอาหารเนื้อ แต่งกลิ่นตามที่เหยื่อที่นานามีได้ครับผมก็สูตรนี้ ก็เป็นกลิ่นของน้ำกล้วยดองครับผมก็จะมีกลิ่นน้ำกล้วยดองอ่อนๆครับผมใช้ตกเป็นประจำก็จะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆอยู่ครับที่ผมทำไว้ในช่อง YouTube ครับผมก็มีนานาถามกันมาก็ทำให้ในคลิปนี้เลยครับ <laughs> ก็โอเคครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆนานาท่านไหนถ้าอยากจะไปทำตามก็ ไม่หวงครับผมก็สามารถเอาไปปรับแต่ง ทำกันได้ครับผมเดี๋ยวเราจะได้มีเหยื่อตกปลากัน สูตรประหยัดครับผมในทางนี้ก็จะประมาณสักถึงแปดกิโลครับผมทางนี้ก็สามารถตกได้หลายเดือนนะครับสามารถทิ้งไว้ได้เป็นเดือนนะครับทางนี้ก็กส่วนผสมเราก็จะมี สามสี่ อย่างครับผมก่อนจะตกก็ใส่ไอ้รำหนึ่งต่อหนึ่งต่อสองครับผมก็สามารถหนึ่ง รำตัวนี้สามารถ ผสมรำ หน้าหมายได้สองกิโลครับผมนี่ รำที่เราหมักต่อหนึ่งกิโลต่อรำหน้าหมายสองกิโลครับผมก็คลุกเคล้าส่วนผสมแต่งกินเอาครับผม ก็ครับ ก็สำหรับท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนานา เอฟ ซี ที่เป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปเรื่อยมาครับผมก็ ก็ขอขอบคุณมากครับที่คอยส่งคอมเมนต์กำลังแรงใจให้ผม ก็มีเทคนิคดีๆก็จะมาแนะนำแชร์เหยื่อแชร์ตกปลาแชร์หมายอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆครับผมสำหรับ หมายในวันอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้ออกครับ เพราะว่าฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนครับผม ก็ตอนแรกก็ว่าจะ ออกไปตกปลาก็ดูสภาพอากาศแล้ว ฝน ฟ้าฝนไม่ดีนะครับ ฝนตกก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์การทำเหยื่อรำบ่มน้ำกล้วยดองให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ก็ท้ายนี้ ผมไม่มีอะไรมากก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับผม เดินทางออกหมายก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับผม ตกปลาก็ขอให้มันหมานทุกท่านครับผมสำหรับท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณ มากครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ